นี่สดๆนะครับเนี่ย นี่ผมจะบีบให้ดูมันจะมีน้ำน้ำอยู่นะครับเนี่ย นี่เลย จะมีน้ำน้ำยังไม่ยังไม่แห้งเลยนะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวขอตัวกินน้ำก่อนแล้วกัน ไอ้ลูกที่แก่ปีแล้วละมันร่วงหมดแล้วนะครับนี่ มันยุ่ยหมดละ ก็เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างล่างสักหน่อยไปหานะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JomYoot อีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็ ไม่ได้มานอนป่าแต่วันนี้ผมมาเดินป่านะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหา รอยหมีขอนะครับซึ่งชาวบ้านบอกว่าในลำห้วยแห่งนี้เนี่ย จะมีหมีขอมากินพวกลูกชิดอะไรต่างๆก็ผมเดินลงมาจากบนเขานู่นมาตั้งนานแล้วนะครับ เดินลงมาเรื่อยๆก็ หามาเรื่อยๆเลยทุกที่ทุกคนเห็นผมชะเง้อไปชะเง้อมานะครับก็คือ ผมหาต้นลูกชิดที่ ชาวบ้านบอกว่าหมีขอชอบมากินนะครับก็คือข้างบนนู้นเนี่ยเป็นไร่ชาวบ้านนะครับส่วนข้างในลำห้วยเนี่ยก็เป็นป่าละก็คือ ชาวบ้านเนี่ยลงมาตักน้ำอะไรไปกินบนไร่นะครับก็เลยเห็น รอย หมีขอมากินพวกลูกชิดอะไรต่างๆนะครับเขาก็บอกว่าอยู่ทำเลตรงนี้แต่เขาไม่ได้บอกแน่นอนนะครับว่าตรงไหนแต่เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆลำห้วยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมก็มาจากอีกลำห้วยหนึ่งก็เลยข้ามมาอีกลำห้วยหนึ่งตรงนี้ละ ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอเลย แล้วก็ผมก็ที่ผ่านมาผมก็เจอพวกลูกชิดที่ มันแห้งแล้วนะครับมันแก่แล้วเดี๋ยวผมให้ดู มันกรอบปีที่แล้วแล้วนะครับ ซึ่งถ้าไอ้ต้นที่ เอ่อ ไอ้หมีขอกินเนี่ยมันจะเป็นลูกสดๆนะครับส่วนนี้นี่เป็น ไอ้ลูกที่แก่ปีแล้วละมันร่วงหมดแล้วนะครับนี่ มันยุ่ยหมดละ ก็เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างล่างสักหน่อยไปหานะครับ ก็ เขาบอกว่ามาถ่ายให้ เอฟ ซี ผมดูนะครับผมจริงๆไม่อยากมาแล้วครับยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ ยัง มัดผ้าพันคออยู่ตรงนี้เลยตอนนี้ไอด้วยแล้วก็ยังเป็นหวัดอยู่นะครับ แต่ว่า ขี่รถมาถึงข้างบนไร่ชาวบ้านนะครับก็เดินลงมาใกล้นิดเดียวไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะพามาดูรอยหมีขอนะครับว่าไอ้พวกอุ้งเท้าของมันเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนแต่ตอนนี้ก็หาไปหามาก็ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราเดินไปข้างล่างอีกสักหน่อยนะครับไปหาดูซิว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าในลำห้วยไม่เจอเนี่ย <coughs> เราต้องไปข้างๆเขาแล้วนะครับ เพราะถ้าในลำห้วยไม่เจอก็ต้องอยู่ข้างๆเขาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าฝั่งไหนแค่นั้นแหละ ไปเดี๋ยวไปตามหากันต่อ ก็ ที่นี่ไม่ใช่ป่าลึกอะไรนะครับก็เป็น ท้ายๆไร่ชาวบ้านแถวนั้นเองอยู่ในลำห้วยนะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะมีร่องรอยพวกชาวบ้าน มาตักน้ำแล้วก็ตัดพวกไม้นี่นะครับเพื่อเบิกทาง ต้นไม้เล็กๆนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นดงลูกชิดทั้งนั้นเลย ส่วนนี้เป็นต้นไทรนะครับ ซึ่งต้นใหญ่มากแล้วก็ มันออกผลหมดแล้วนะครับต้นก็ใบผลัดใบหมดละ ข้างบนเนี่ยอาจจะหักลงมานะครับพุ่งยอดอะไรต่างๆเดี๋ยวนิดเดียวแต่ว่าต้นไทรเนี่ยต้นขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็จะย้อนๆแสงหน่อยมันก็เลยมืดๆแบบนี้นะครับถ้าถ่ายในลำห้วยแบบนี้ก็จะสว่างเหมือนปกติ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามบ่ายสามครึ่ง มันก็เป็น ลูกชิดที่ยังเล็กๆอยู่นะครับ ที่เขาบอกว่าในนี้มีหมีขอเนี่ยก็คือเป็นดงลูกชิดเลยเป็นอาหารพวกหมีขอโดยเฉพาะนะครับลูกชิด นี่ฟากนู้นก็ลูกชิดทั้งแผงเลย นี่นะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ด้วย ก็ นี่เป็นลำห้วยที่เมื่อกี้ผมเดินจากข้างบนลงมานะครับนั่นเลย ก็จะเห็นพวก รอยร่องรอยอ๋อผม ร่องรอยชาวบ้านตัดกล้วยอะไรแถวนี้นะครับนี่ แต่ตัดมานานละ กล้วยรู้สึกว่าจะตายแล้วนะครับ แล้วก็จะเจอ ที่ทำลูกชิดของชาวบ้านเมื่อหลายปีมาแล้ว นี่เลยผุพังไปหมดแล้วนะครับ เป็นซากอยู่ มีพวกฟากพวกอะไร คือเขาไม่ได้มาทำนานแล้วนะครับเว้นไปเป็นปีๆแล้วน่าจะสองสามปีแล้วนะครับ <coughs> ตัวนี้ <coughs> โอ้ย โอ้ไม่สบายก็ต้องมา ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับ <laughs> เข้ามารอบนี้ ยังไม่หายดีเลย ส่วนนี้ก็เป็นตัว ที่เขาบีบลูกชิดนะครับนี่ไอตัวนี้เนี่ยเขาจะโยกนะครับ โยกขึ้นโยกลงแบบนี้เลยก็เอาลูกชิดสอดไว้ข้างล่างนั้นเลย ก็จะมีตัวเชือกล็อกอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับเขาจะบีบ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 อย่างนี้ ลูกชิดที่เขาต้มได้เนี่ยเขาจะเอามาวางบนนี้นะครับแล้วก็ เออเขาจะเอาอะไรถุงผ้ายางหรือว่ากระมังอะไรสักอย่างรองข้างล่างแล้วก็เอาให้พวกลูกชิดออกใส่กระมังนะครับแล้วก็เปลือกก็ทิ้งอีกที่หนึ่งแค่นั้นเอง ไปเดี๋ยวเราไป <coughs> โอ้ย ตามหาเอ ลูกชิดที่ เออมีขอกินดีกว่านะครับเขาบอกว่ามีแค่ต้นเดียว แต่ว่าที่มีต้นเดียวที่มีขอกินนะครับ อ่ะดงลูกชิดนี้โอ้อย่างเยอะเลย <coughs> โอ้ย ไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนแล้วนะครับที่มีขอกิน โอ้ ถึงบริเวณนี้ก็เป็น พวกโขดหินทั้งนั้นนะครับขึ้นไปข้างบน ก็มีแต่พวกต้นอ่อนๆยังไม่มีต้นที่เห็นลูกเลยอ๋อ ต้นนี้ไงครับที่มีลูกแต่ว่า น่าจะยังไม่แก่น่าจะยังไม่มี มีของมากินนะครับ ต้นนี้ก็มีต้นหนึ่งข้างบนนี้ ข้างบนนั้นนะครับจะย้อนย้อนแสงหน่อย นั่นเลยเป็นพวงๆเป็นทลายนั่นเลย แต่ผมสังเกตดูข้างล่างแล้ว มันไม่มีมันไม่มีรอย มีขอกินเลยนะครับ นี่เนี่ยมัน เน่าละ คือว่า มันเนี่ยไม่โดนกินนะครับ ไอ้พวกนี้ก็คือ รอยกินเหมือนกัน นี่รอยมีขอกินเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันเก่าละ ชาวบ้านที่ชาวบ้านบอกมาเนี่ยก็คือ ใหม่ๆเลยนะครับ แถวนี้ก็ ร่วงเต็มเหมือนกันแต่ว่าไม่มี ร่องรอยลูกสดๆเลยนะครับนี่ก็รอยมีขอกินเหมือนกันบางลูก ก็เดี๋ยวเราไป ย้อนไปข้างล่างดีกว่านะครับไปดู หากึ่งๆเขาดูดีกว่า ว่าในลำห้วยเนี่ยน่าจะไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูฟากเขาฝั่งนู้นนะครับ ว่าจะเจอหรือเปล่า หามาตั้งนานละไม่เจอสักทีเลย เราคือย้อนกลับไปทางเดิมนะครับเนี่ย ถ้าไม่ย้อนนี่ก็คือขึ้นเขาไปอีกแล้วไปอีกโผล่อีกที่หนึ่งเลย มีหลายห้วยมากนะครับในนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นฟากนี้กันนะครับ ฟากด้านหน้านี้เลย ถ้าฟากนี้ไม่เจออีกนี่ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้ว โอ้ พอขึ้นมาถึงบนนี้นะครับก็เจอ เอทลายลูกชิดที่ร่วงลงมานะครับนี่ ชาวบ้านตัดหรือว่ามันร่วงเองก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยมันร่วงเป็นทลายเยอะๆแบบนี้เลย เป็นพันๆหมื่นๆลูกนะครับ โอ้มองไปมองมาก็ยังไม่เจอเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปสูงอีกสักหน่อยดีกว่านะครับเพื่ออาจจะเจอ โอ้โห อย่างรกเลยวันนี้ถึงว่า สัตว์ป่าชอบอาศัยอยู่ ทั้งรกทั้งชัน รู้สึกว่าผมจะเห็น ลูกชิดอีกต้นอยู่ข้างบนนะครับแก่ๆละแต่ไม่รู้ว่าเออ มีขอใจกินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน สุดยอดเลยแถวนี้ โอ้ โอ้ ถึงแล้วนะครับ ก็ ต้นนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ เหนื่อยมากหอบด้วยก็เลย เดี๋ยวกินน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยว ผมจะค่อยๆดูรอบๆแถวนี้นะครับว่า มีรอย หรือเปล่านะครับ แต่ผมที่สังเกตแล้วเนี่ย น่าจะมีนะครับผมเห็นละ เปลือก เขียวๆซึ่งมันไม่มีเม็ดอยู่ข้างในแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวขอตัวกินน้ำก่อนแล้วกัน โอ้ โอ้ตอนนี้ลมก็ เย็นๆเอื่อยๆนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามา หาเปลือกกันซิว่า มีเปลือกสดๆหรือเปล่านะครับ ที่ดูเนี่ยก็มีแต่เปลือกที่แข็งๆเอ๋มันผุละ โอ้ร่วงเต็มพื้นเลยนะครับพวกลูกชิดเนี่ย ก็ แบบนี้เลยที่หมีขอกินนะครับเนี่ย มันใช้ปากมันบีบแล้วก็ มันจะเอาไอ้ลูกข้างในมากินนะครับลูกชิด แต่นี่มันเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดู รอบๆซิว่า มีลูกไหนที่มันเพิ่งกินสดๆบ้างนี่ก็เป็นรอยเก่าละ นี่นะครับเจอฟันบดเข้าไปมันก็เลยจะ แบนๆแบบนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เลนส์น่าจะไม่ดีแล้วนะครับ เราหาบริเวณแถวๆนี้ก่อนว่าจะเจอหรือเปล่า โอ้ นี่ไง นี่น่าจะใช่นะครับสดๆเลยนี่ นี่คือสดๆนะครับ โฟกัสทุกคนดูก่อน โฟกัสเลย นี่สดๆมันจะมีน้ำๆแบบนี้นะครับ อย่าไปแตะผิวหนังเด็ดขาดนะครับมันคันมาก นี่ ลองโฟกัสก่อน โฟกัสเลย นี่นะครับมันจะเปียกๆน้ำหน่อยๆเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงก่อนให้มันโฟกัสก่อนนะครับ โอเคตอนนี้กล้องกลับมาโฟกัสนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกรอบนึง นี่เลย มันเป็นน้ำๆแบบนี้นะครับนี่ อย่าเผลอแตะผิวหนังเหมือนนี่ที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับคันแน่นอนนะครับรักษาไม่หายด้วย นี่มันจะเปียกๆน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะดูรอบๆซิว่ามันมีกี่ลูกประมาณกี่ลูกนะครับ คือลูกนี้มันน่าจะกินมาแค่วันสองวันนี้นะครับ แต่มันจะเข้ามากินเวลากลางคืน เช่นพวกนี้ด้วย นี่ เจอบีบออกเลย ยังเปียกๆน้ำอยู่นะครับยังชื้นๆอยู่เลย ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนกร้องด้วย ก็คือ ต้นที่ผมว่าเนี่ยมันจะเป็นต้นนี้นะครับชาวบ้านว่าก็น่าจะเป็นต้นนี้เหมือนกันตอนนี้เนี่ยผมมาหาตามหาเจอละ ไอ้ต้นนี้ก็ยังเป็นทลายที่ อ่อนๆอยู่นะครับส่วนสองทลายที่ข้างๆใหญ่ๆนั่นน่ะเป็นทลายที่แก่แล้วนะครับ นี่เลย หมีขอชอบกินนะครับ โอ้ แล้วก็ผมก็เหลือบไปเห็นแล้วนะครับ รอยเท้าหมีขอเลย นี่ไง โอ้โหถ้าไม่เจอมันไม่หันมาทางนี้เนี่ยไม่เจอนะครับ มันขึ้นตรงตรงต้นไผ่นี่ไปเลยนะครับ นี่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  ให้ดูให้ดู นี่เป็นรอยหมีขอนะครับ โอ้ยผมอาจจะไปไม่ถึงนะครับ นี่เป็นรอยเล็กๆไม่รู้ว่า น่าจะไม่ใช่หมีขอนะครับพวกกรงเล็บเล็กๆแบบนี้แต่ว่าข้างบนนี้เนี่ยใช่แน่นอนเลย นี่นะครับนี่ โอ้โห รอยเท้าอย่างใหญ่นะครับเนี่ย มันจะมีสี่เล็บแล้วก็อุ้งเท้าตรงกลางนะครับ มันไม่มีไอ้อุ้งหลังไอ้มันมีเล็บหลังนะครับมีแค่สี่ สี่นิ้วข้างหน้านะครับ ซึ่งเป็นรอยขึ้นไปข้างบนเลยแล้วก็มันจะอ้อมมาฝั่งนี้นะครับฝั่งต้นลูกชิดนี่เลยนะครับมันน่าจะ ไต่ขึ้นไปจากนี้ไปนะครับ โอ้โหไม่คิดว่าจะเห็น รอยเท้ามันนะครับเนี่ย ก็คือต้นไผ่ต้นต้นนี้เนี่ยมันยังอ่อนๆอยู่ มันจะมีพวกแป้งหรือว่าพวกสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เคลือบต้นไผ่ต้นอ่อนๆนี้ ก็เวลามันขึ้นเนี่ยเราจะเห็นรอยเท้ามันขึ้นตามนี้ไปข้างบนเลย ผมจะถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนดูนะครับซูมใกล้ๆ ให้ทุกคนดูว่ารอยเท้าใหญ่หรือเล็กนะครับแต่ผมดูขนาดนี้เนี่ย น่าจะเป็นตัวโตเต็มวัยนะครับ นี่เลย โอ้ ไปข้างบนนู้นแล้วนั่น คือสูงขนาดนั้นเนี่ยผมขึ้นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ ขึ้นไปข้างบนมืดๆนั่นเลย มันย้อนๆแสงหน่อยนะครับแล้วก็มันจะ ไต่ตามไอ้กิ่งนี้ แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้นะครับ อ้อมมากินไอ้ต้นนี้เลย โอ้โหสุดยอดมาก ไม่คิดว่าจะเห็นรอยเท้าชัดขนาดนี้นะครับถ้าเป็นไผ่แก่เนี่ย เช่นเช่นพรุ่งนี้นะครับจะไม่เห็นรอยเท้าเลยแต่พอดีต้นนี้เนี่ยมันเป็นไผ่อ่อนปีนี้นะครับ ก็จะไปก็จะเห็นรอยเล็บอยู่ตรงนี้เลย นี่ รอยเล็บนะครับเนี่ย รอยเล็บมันนะ แล้วก็มันจะขึ้นสูงไปข้างบนนู้นเลย นี่เป็นอุ้งเท้านะครับเนี่ย โอ้โห ป่านี้ถึงว่าจะใกล้ไร่ชาวบ้านนะครับแต่ก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ย นี่ไปนู่นก็เป็นป่า ไปนู่นเลย นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็ป่า เพราะข้างล่างน่าจะเป็นลำห้วยนะครับได้ยินเสียงน้ำไหลเล็กๆด้วย ก็น่าจะไปบรรเอ่อห้วยที่เมื่อกี้ผมเดินลงมาน่าจะไปบรรจบกันข้างล่าง แถวนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ โอ้โห ไม่เคยตั้งแต่ถ่ายคลิปมาไม่เคยเห็นรอยเท้าหมีขอชัดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนมากก็เห็นแต่รอยตามดินอะไรพวกนั้น รอบนี้นะโอ้รู้สึกมันจะขึ้นบ่อยด้วยนะครับวันนี้ เป็นรอยสลับซับซ้อนไปมาเลยนี่มันถูไปถูมานะครับวันนี้ ดูไม่ออกว่าเป็นรอยเท้าละแต่ข้างล่างนี้เนี่ย รอยเท้าชัวร์ๆเลยแถวนี้นะครับนี่ เป็นอุ้งเท้าเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอด มันขึ้นจากพื้นดินไปนะครับ นี่เลยน่าจะ มันน่าจะไปนอนแถวๆพุ่มไม้อะไรต่างๆนะครับ ข้างบนนั้นมีอีกต้นหนึ่ง ลูกชิ้นนะครับ ไม่รู้ว่า เจอกินหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูกันนะครับ <coughs> โอ้ยไออีกแล้ว โอ้แล้วก็อีกต้นนั้นอีกต้นหนึ่งนะครับ รอยเท้า เลย นี่ไง โอ้ต้นอ่อนๆนี่เหมือนกัน รอยเท้าเต็มเลยนะครับ เนี่ยซากรอยเท้าทั้งนั้นเลย ปีนขึ้นปีนลงนะครับที่ผมว่าเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด ไม่รู้มันปีนไปกินอะไรนะครับข้างบน แต่ว่าโอ้โหไอ้พวกไม้อ่อนเนี่ย ไม้ไผ่อ่อนก็เจอรอยเท้าเต็มเลยพวกไม้ไผ่แก่ไม่ค่อยเห็นรอยเท้านะครับ มันก็น่าจะขึ้นทุกลำเลยนะครับเนี่ย ไอ้ต้นนู้นผมก็ว่าน่าจะกินนะครับแต่ว่า มันร่างกายตอนนี้เนี่ยมันไอแล้วมันเริ่มไออีกแล้วมันก็น่าจะขึ้นไปไม่ไหวนะครับผมส่องๆทุกคนดูจากตรงนี้พอ ตรงนี้ก็เป็นลูกชิ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็แก่แล้วด้วย น่าจะ ถูกกินเหมือนกันนะครับ ก็มันจะกิน มั่วๆไปแบบนี้นะครับเพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยก็มี อยู่คนละจุดมันอาจจะสลับกินคนละที่ก็ได้นะครับนี่เลย แถวนี้ก็ร่วงเต็มเลยนะครับที่มันกิน ก็น่าจะกินมานานแล้วนะครับ นี่ พวกนี้ก็แห้งๆแก๊กไปหมดละนี่ เสียงมันจะดังกรอบๆกับๆนะครับแต่ชิ้นที่เมื่อกี้ผมให้ดูสดๆข้างล่างเนี่ย นี่ชิ้นนี้ก็สด นี่สดก็คือเขียวๆแบบนี้นะครับ เขียวแบบนี้เลย ก็คือว่า มันบีบเนี่ยมันสามารถบีบไอ้ลูกนี้มันมัน แตกได้นะครับส่วนถ้าเป็นปากคนเนี่ยโอ้บีบไม่แตกแน่นอนเพราะมันแข็งมากครับลูกชิด โอ้มันบีบสแบนแล้วก็เอาไอ้ลูกข้างในไปกินเลย มันผมผมสงสัยอยู่นะครับว่าไอ้ ลูกชิ้นเนี่ยไม่กัดปากมันหรือไงนะครับไอ้พวกสารที่ทำให้มันคันอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน บริเวณนี้ก็เป็นพวกไผ่ให้มันขึ้นได้สบายๆเลยแถวนี้ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับพระอาทิตย์รับขอบฟ้าไปละ ผมก็คิดว่าจะมาตามหาแป๊บเดียวก็ จะเจอนะครับโอ้โหตามหาสักนานจนพระอาทิตย์ตกดินเลย แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะนี่อยู่ใกล้ๆไร่ชาวบ้าน จากนี้ไปไร่ชาวบ้านก็ประมาณโลนึงนะครับ ก็ทางนี้ก็ จะโล่งๆหน่อย ที่ชาวบ้านมาเห็นก็คือน่าจะมาหักหน่อไม้อะไรพวกนั้นนะครับแถวนั้นเมื่อก่อน แล้วก็มาเจอ ไอ้ต้นนี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงชาวบ้านเล่ามาก็เลยก็เลยลองมาหาดูก็ไม่คิดว่าจะเจอหรอกนะครับเปอร์เซ็นต์เจอมันน้อยมากเพราะห้วยมัน ใหญ่ไกลด้วย โอ้ยอากาศเริ่มเย็น อาการไอก็กำเริบอีกครั้งนะครับ โอ้ เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวเราค่อยขึ้นเขาไปกันนะครับ กินน้ำล้างคอก่อน ทางที่ดีเนี่ย มีกระติกน้ำร้อนอันเล็กๆนะครับก็เอา มากินก็ดีนะครับแต่ว่า ในป่าเนี่ยโอ้โหหอบด้วยก็เลย ต้องเอาน้ำเย็นมากินถ้าใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนเนี่ยมันจะไปลวกคอจะทำให้ไม่ไอนะครับ ไอ้ผ้านี้ก็กันได้นะครับมันนั่นทำให้อุ่นคอ มันก็เลยไม่ทำให้ไอมาก แต่ตอนนี้ก็อากาศเริ่มเย็น ก็เลยกลับมาไอนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมต้องเดินทางขึ้นเขาไปละก็ค่อยๆเดินขึ้นเขาไปนะครับ ถึงบนเขาเนี่ยอาจจะมืดละถ้ายังไม่มืดเนี่ยเดี๋ยวก็ จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูวิวบนเขานะครับไล่ชาวบ้านข้างบนลงมาข้างล่างนี้เลย แล้วก็ ส่องเขาข้างๆให้ทุกคนดู แต่ถ้าถึงมืดก็อาจจะถ่ายให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับเพราะไอด้วยก็น่าจะค่อยๆขึ้นไป ตอนนี้ก็ในลำห้วยก็น่าจะมืดไวกว่าบนเขานะครับถ้า ในลำห้วยมืดข้างบนเขาก็ยังไม่อันมืดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าถ้าถึงมืดก็ไม่ได้ถ่ายละถ้าถึงไม่มืดก็เดี๋ยวค่อยถ่ายวิวให้ดูนะครับ อ๋อเดินทาง ไปข้างบนกันต่อนะครับก็วันนี้ก็พา มาดูไอ้นั่นนั่นเลย เออลูกชิดที่โดน มีขอกินครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึง บนยอดเขาละก็คือไร่ชาวบ้านนั่นเองนะครับ ก็ที่ได้ยินเสียงดังกรอบๆแกรบๆแบบนี้ก็คือเป็นไร่ข้าวโพดชาวบ้านนะครับ ก็ทางด้านหลังผมนี่เลยนี่นะครับเป็นฝั่งที่ทิศตะวันตก ก็ท้องฟ้าจะเป็นสีทองแดงอะไรแบบนี้นะครับก้อนเมฆก็สลับซับซ้อนแบบนั้นเลย ตอนนี้ ดาวก็เริ่มออกนะครับทุกคนก็อาจจะเห็นแค่เงาหัวผมนะครับตอนนี้เพราะมันมืดละวันนี้ก็ไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วย ก็ได้ยินเสียงลมด้วยนะครับตอนนี้ลมเย็นสบายเลยบนนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะมานอนกางเต็นท์บนนี้ชมวิวกันนะครับ ก็เสียดายมากเลยขึ้นมาถึงก็มืดแล้วนะครับเพราะว่าหอบด้วยแล้วก็ ขึ้นมาช้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูดาวแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางกันนะครับ นี่เลยลม สดชื่น ดาวก็ออกละ แต่ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้ โอ้โห มองไม่เห็นเลย ซูมเข้าซูมออกแล้วนะครับเนี่ยอ๋อเห็นละ เห็นกระพริบกระพริบนะครับกล้องมัน จับโฟกัสไม่ได้นะครับผม ส่วนตรงแดงๆนู้นเนี่ยก็คือ เป็นไฟไหม้นะครับเขาน่าจะเผาไร่หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นไร่ชาวบ้านครับเขาเผานิดหน่อย ก็จะเห็นสีแดงๆนู้นนะครับ ก็ทางทิศตะวันตกที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลย นี่นะครับท้องฟ้าตอนนี้ สีแดงเลือดหมูนะครับ ที่เห็นเห็นดำๆนั่นก็คือก้อนเมฆนะครับ ไม่ใช่ต้นไม้นะครับนั่นน่ะก้อนเมฆเลย แล้วก็ดาวก็อยู่บนนี้แล้วนี่นะครับ โอเค ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ต้องเดินทางออกจากตรงนี้กันไปถึงบ้านก็ไม่รู้กี่ทุ่มนะครับตอนนี้เวลาก็ไม่มีด้วย โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เอาเป็นว่ารอบหน้าค่อยมาให้ทุกคนชมวิวตรงนี้แล้วกันหรืออาจจะมานอนนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ผม JomYoot ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ให้ดูวิวรอบสุดท้ายนะครับนี่ฝั่งทิศตะวันตก